เดี๋ยวได้รู้กันพ่อวี
คนอย่างกูนี่นะจะโดนอีกรอบแค่แบน มาทำอะไรต๋องจะล่วงจะล่วง
โอ้โหไม่นะ
จะล่วงไป น้องน้องมันไอ้ต๋องควายฆ่ามันคิดว่ามันเป็นควายอย่าคิดว่ามันเป็นปลาไหลคิดว่ามันเป็นควายตัวหนึ่ง อ๋อ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยถามจริงเฮ้ยเฮ้ย ผมเนี่ยแพ้ไอ้ต๋องมาหนึ่งครั้งแล้วจำได้ไหมครับทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยปานแตกแล้ว โอ้ แต่ละตัว ไอ้เหี้ยฝั่งกูทำไมกากจังวะ อุ้ยโอ้โดนต่องตบว่ะแพ้ดิผมแพ้มันไปเกมหนึ่งผมแค้นมากๆเลยครับผมแกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ วันนี้ผมเลยจะมาท้ามันอีกรอบเป็นการแก้แค้นผมจะทำได้หรือเปล่าอยากจะตบมันมากเลยแบบเสียแบบผมรู้สึกแบบมันแบบเป็นแบบปมในใจผมมากเป็นรอยแผลในใจผมที่ผมต้องมาโดนคนอย่างไอ้ต๋องนี่นะตบผม
แต่ว่าแผลในใจนั้นมันยังคงไม่หาย
นะมันเป็นสิทธิ์คิดล้างครูวันนี้ผมต้องมาเอาคืนนะครับผมเดี๋ยวผมกดเรียกไอ้ต๋องเข้ามาในดิสก่อน ไอ้ต๋อง
ได้ยินครับพ่อวี
ตอนนี้มึงว่างปะวะ
ว่างดีครับพ่อ
มึงมีแบบตีแบบมาเจอกันอีกสักรอบป่ะแบบคุณรู้สึกแบบนอนไม่หลับว่ะโดนตบไปรอบนึงตอนนั้นอะนอนไม่หลับเลยอยากจะเจออีกสักรอบแบบมึงว่างป่ะแบบกล้าเจอกูหรือเปล่า
ผมมีตี้มาเซอร์ไพรส์พ่อพ่อจะไหวหรือเปล่าอะครับ
เฮ้ยนี่มึงหาตี้มาเตรียมพร้อมเลยเหรอวะอะไรมันช่างเหมาะเจาะขนาดนั้นวะ
ใช่แล้วครับพ่อ
คิดว่าแบบรอบนี้นี่คือตึงกว่าเดิมใช่ไหม
ตึงเปี้ยเลยครับตึงเปี้ยเลยครับบอกเลย
เดี๋ยวกูสร้างห้องแล้วมึงมาเจอกันในต่างไอ้ลูกทรพีเฮีย ผมก็ไม่ได้เตรียมตี้อะไรมามากมายนะครับผมก็แบบชวนน้องๆแบบก็แค่แบบเป็นอดีตเม็ดทองนาตาย่าเข้ามาแบบยืนกลางให้ผมมาครับผมต่อมึงเตรียมทีมมึงมาให้เรียบร้อยเลยนะไอ้ลูกเฮีย
จัดไปดิครับพ่อ
โอเคต๋องตอนนี้กูพร้อมแล้วนะเว้ยมึงพร้อมหรือยังวะ
ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับพ่อวีตี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์พ่อวีพ่อวีจะโดนอีกรอบใช่ไหมครับ
คนอย่างกูนี่นะจะโดนอีกรอบ คนอย่างกูนี่นะจะโดนอีกรอบมันไม่มีรอบที่สองหรอกสิทธิ์มันไม่มีวันชนะครูหรอกมึงรู้ไหม
เดี๋ยวได้รู้กันพ่อวี
ไอ้นี่มันอยากลองของจริงต่อปากต่อคำขึ้นทุกวันนะทุกคนแล้วไปสั่งสอนมันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าดาบตัวแล้วนะครับไอ้ต่องมันบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์ผมนี่มันเซอร์ไพรส์อะไรวะผมนี่ไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆนะแบบอยากจะรู้จริงๆว่ามันเซอร์ไพรส์อะไรวะมันแบบเสียงมีเลสไนมากเลยนะเนี่ย เล่นอะไรดีวะ แหวนอีกสักรอบเลยกันนะเราจะเอาฮีโร่แบบตัวเปิดแบบว่าเปิดเกมมาตบไอ้ต๋องเลย ตอนนี้แบบโหลดเรียบร้อยแล้วนะแบบโหลดโคตรเร็วเลยมันน่าสงสัยจริงๆว่าแบบมันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมวะผมนี่อยากรู้มากๆเลยวะผมก็เล่นแวนไปเลยนะครับแบบถือว่าต่อให้ละกันนะถือว่าแบบต่อให้อะครับไม่อยากจะตบลูกมากๆก็เล่นแบบฮีโร่เริ่มต้นเลยขอบคุณพัดดาวคุณบอยด้วยนะครับแล้วก็จำกันได้ไหมแอดนาตาย่างั้นเหรอคุ้นๆติดอยู่ในหัวแต่นึกไม่ออกเลยวะนึกไม่ออกเลยทำไมเขาถามเราว่าจำกันได้ไหมวะผมนี่แบบงงและสงสัยมากๆเลยครับเราอุตส่าห์เอาอดีตนาตาย่าเม็ดทองมานะครับแต่เขาก็เล่นนาตาย่าเหมือนกันมันน่าสงสัยจริงๆแบบงงเลยอะอะไรวะทำไมเขาเล่นเหมือนกันเลยระวังด้วยนะของเรานี่เป็นอดีตเม็ดทองเลยนะแต่ของเขานี่ ของเขาไม่น่าจะมีแล้วหรอกไอ้ต๋องไม่น่าจะมีปัญญาแบบไปหาเม็ดเม็ดอะไรมาเหมือนผมแหละครับ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ข้างบนมีการดวลกันเกิดขึ้นเลยครับโอเมนอะไรเฮ้ย yes โดนไปหนึ่งนี่เป็นใครกันวะจะมาดวลกันนี้กูเอาไปเลยครับได้มาหนึ่งครับผมเว้ยมาว่ะเกมนี้เราต้องแดกเว้ยเราต้องแดกเว้ยเปิดบัตรไปดิใครวะมันไปเรียกโอเมนมาจากนงจากไหนวะ ได้ไปหนึ่งครับผมนาตาย่ามันหายนะระวังนะครับมันอาจจะดักนะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่ดูทรงแบบผมได้กลิ่นในความไม่ธรรมดาว่ะนี่ไงเห็นไหม กลิ่นแปลกๆไงไม่รู้นะเกมนี้รู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์นี่มันเซอร์ไพรส์อะไรนี่มันติดอยู่ในหัวใจผมมันนมนานจริงเฮ้ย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 อะไรครับเนี่ยเฮ้ยหูได้พอดีเลยแกเป็นใครกันแกเป็นใครเผยตัวมันนะนี่แน่เอาเลย อะไรแกฉีดอะไรของแกวะโหไหวหรือเปล่าอะไรฉีดอะไรของมึงอะไรไม่โดนวะโอ้โหขออยากกระโดนนะครับโอ้ฉีดที่อะไรอะครับงงฉีดอะไรฉีดอะไรเดี๋ยวก็โดนหรอกเดี๋ยวก็โดนหรอก ของกลัวดิดเม็ดทองนะเว้ยมึงเป็นใครมันเธอทุยไปฟาร์มต่อดีกว่า โอ้ยเฮ้ย มันเป้าผมโดนผมได้ไงวะเนี่ยเขาเป็นใครกันเนี่ยก็ต้องเป็นธรรมดาแน่เลยปาโดนได้ไงวะ stream เรามี delay 10 วินะเราจะดักเลยเราต้องระวังนะได้ไงวะ
เฮ้ย นาตาย่าเข้าไปถึงข้างในนั้นเลยเหรอมันนี่สิอืม
โอ้ย อ้า เอ้ยโดนที่เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่พอเลยอยากตึงนะ
เอาเลยครับต๋องโดนนี้ไปอีกหนึ่งครับ แกเป็นใครแกเป็นใครฮะแกจะเข้าไปอย่างนี้ได้ไงคิดว่าเป็นใคร โอ๊ย ไอ้นี่มันเป็นใครอ่ะอ้าวโดนดิโดนอดีตเม็ดทองไปดินี่ไงนี่ไงฮะแกเป็นใครไอ้ตองไอ้ลูกทรพีตบกูไว้เหรอมึงอ่ะฮะวิ่งหนีไปไหนนะไอ้หนุ่มฮะไอ้เวนเฮ้ยมันป่าโดนอีกแล้วว่ะ
โอ้ยไม่ก็โดนเลยวะโอ้โห
ไอ้ต๋องก็ติดหนีโดนเรียบร้อยเรารู้ทางเขาหมดแล้วครับว่าเขาแบบชอบหนีเอาเลยครับจะดวลกันอีกรอบครับสำหรับนี้เราต้องไปช่วยนี้แล้วเพื่อนเราจะโดนนะเราไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นคนธรรมดาหรือคนจริงนี่ไงโดนไปดิฟอเรนติโนเอาเลยครับนี่ TS ของเราครับโอเมนมันโดนไปแล้ว3ว่ะกดตัวนี้ได้ก็ดีแล้วแต่ตัวนี้ต้องระวังนะเว้ยชื่อมันคุ้นมากเลยเหมือนเคยไปส่องอะไรแล้วแบบเจออะไรอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยข้างล่างมันได้ว่ะแต่ไอ้ต๋องตายเราต้องเอากลางคืนไหมเนี่ย มันเห็นนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงไอ้เชี่ยมันรู้ทัน
เฮ้ย
มันรู้ได้ไงวะ
ผมให้หมดแล้ว
มันต้องไม่ธรรมดาแน่เลยวะมันรู้ได้ไงวะ เฮ้ยนาตาย่าเราโดนว่ะเฮ้ยอดีตเม็ดทองเรายังโดนเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะเป็นคิวเลยเหรอเกินไปปะวะ เฮ้ยมันมาสามว่ะ โยกหลบโยกแบบดิจิตอลหลบโยกนี่ไงเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันเอ้ย
มา
เอ้ยอย่าโอ้ยสู้สุดใจแล้วไม่ไหวต้องไม่ฆ่าผม
ไม่ผมพี่ เราผมอ่ะ
แกเป็นใครตายไปเลยนี่นะแกจะ flicker ไปไหนหนุ่มน้อยฮะแกไปไหนแกไม่รอดหรอกกูว่าคือแอดวีศาสตร์นะรู้จักปะเฮ้ยไอ้ลูกเคียมันหลอยกลางเฮ้ย มันหลอยกลางแล้วมันเข้าแดงกูอีกมันเกิดไปปะวะเนี่ย ไม่ใช่ต๋องเล่นปะวะ ตีกลางก่อน
ไม่ อ๋อ
ไอ้ต๋องโดนเอาโดนไอ้สัตว์โดนอ่ะเรียบร้อยเฮียแห้ง <laughs> ไอ้สัตว์อยู่นะเอ้ย flicker แล้วโยกไว้ flicker โยกไว้มีคน flicker โยกไว้ แกเป็นใครกันฮะอ้ยะยะอ้ยะอ้ยะมันมีโอเมนอยู่ข้างในโอ้ยดูดิ
เฮ้ยผมขึ้นพี่ผมขึ้น
ไม่ธรรมดาจริงเอ้ยฉีดได้เอ้ยนาตยาเราฉีดได้แกเป็นใคร เผยตัวออกมานะ นี่แน่ นี่แน่โดนซะ โอ้ย ทำไมมันตึงอย่างนี้ มันตึงแบบแปลกนะเนี่ยมันตึงแบบแปลกๆเลยเนี่ยโอ้ยมันเซอร์ไพรส์เลยวะ มันจิตอยู่ในใจว่าเล่นไปเล่นไปแล้วก็งงไป โอเคครับผม ประตูหนามันท่าทานี่แน่ เลยอะไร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 รู้จักป่ะคอมโบซิปแวนไอ้หนุ่ม แหวเปล่าแหวเปล่าไอ้ต๋องมึงเดินมาดิสัตว์นะมึงตบกูไปครั้งหนึ่งแล้วกูแค้นไม่หายเลยนะนี่มันตบกูอีกรอบเหรอเกินไปแล้วเอาหน่อยไหมมึงอะเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมเดินออกมาสิพวกแกเป็นใครเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่รู้เลยพวกแกเป็นใครกัน มึงเดินมาสิเดินออกมา เดินออกมา อมทันหรอก ไม่ได้แดกหรอก นี่แน่หนีแบบดิจิตอลแกเป็นใครโดนไปเด้หน้าแหกไปเด้มาสิวะเฮ้ย เตรียมทีมมันนักเหรออ่ะมีการบอกว่าเตรียมทงเตรียมทีมมารอดักฆ่าต๋อง มา ยัดเลย เราต้องฆ่ามัน เราไม่รู้ว่ามันเป็นใครแต่เราจะปล่อยมันมีชีวิตต่อไปไม่ได้ พวกแกจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้โอ้โหแม่งโดดไปไกลมากเลยโอ้โหสวยจัดเลยวะ มันโดดหลบได้ไงวะไม่ธรรมดาเลยเนี่ยผมว่าแปลกๆแล้ว นั่นสิ มันแปลกๆแล้วผมเล่นไปผมก็รู้สึกแปลกๆได้กลิ่นแปลกๆไงไม่รู้ ริมหอกแม่นเมจ skill แม่นมันโปรหรือเปล่าวะหรือว่าที่มันบอกว่ามันเซอร์ไพรส์นี่มันโปรวะเป็นไปได้ไหมโปรแบบ RoV มันมีโปรแล้วหรือเปล่า มันแปลกนะ มันแบบมันใช้โปรหรือเปล่าวะ มันเล่นตัวแบบเน้นแม่นอะดูดิเห็นไหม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  คือแบบดูดิ แม่งโปรเปล่าวะ ว่าแม่งแปลกเหมือนกันนี่ดูดิดูดิมันยกกูโดนได้ไงวะมันขังกูโดนด้วยดูดินี่กูโดนเนี่ย โอ้โหโอ้โหออกมาได้เว้ยเฮ้ย
ฟิกเกอร์กลับเข้าไปอีก
ได้ไงอ่ะเฮ้ยไอ้ต่องมัน shutdown เซริก้าเราแล้วอ่ะออกก่อนออกก่อน ใจเย็นผมโดนเปิดไปเมื่อกี้ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ เอ้ย แกทำอะไรแช่งแค่แมน มาทำอะไรต่องจะล่วงจะล่วง
โอ้
ได้ครับไหวอยู่ครับ
โอ้โหไม่นะ
จะล่วงไปเนี่ย มันจริงเอ้ยกูรอดได้ไงเนี่ยเอ้ยถามจริงเออออกไงดีเฮ้ยกูรอดได้ไงอะบ้าหรือเปล่า กูรอดได้ยังไงโอ้พระถังซัมจั๋งช่วยด้วยกูรอดได้ยังไงกันครับเนี่ย เฮ้ยฟอร์เรนมันเดินไปทำอะไรวะเฮ้ยมันหลุดหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกมเรากำลังนำเลยนะเว้ยเฮ้ยโกรธโกรธโกรธมันหลุดปะนะมันเดินไม่เหมือนบอทเลยอะฟอร์เรนหลุดโอ้โห เหี้ยหลุดได้ยังไงเนี่ย กูเกมกำลังนำเลยเนี่ยไม่ได้การแล้วไอ้นี่ทีมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะมันเป็นสตรีมเมอร์นะเว้ยเอาไงดีเราก็ต้องสู้ต่อไปดิเพื่อประชาธิปไตยของเราเราจะแพ้ต่อไม่ได้นะเว้ย ออกก่อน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  ชิบหายแล้ว สวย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 นัวอยู่นัวอยู่ นัวอยู่นัวอยู่ เฮ้ยเฮียกูกดแข็งไหมวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮียเฮ้ยฟอร์เรนแม่งยังหลุดอยู่เลยอ่ะไอ้เฮียเราจะไหวปะวะกันบ้านไว้ก่อนกันบ้านไว้ก่อน กันบ้านไว้ก่อน กูไม่น่ากดแข็งเลยอะถ้ากูไม่กดแข็งกูรอดนะเว้ยคือซิปกำลังอมแล้วอะเดี๋ยวรอเดี๋ยวฟอร์เรนมันก็มา คนหรือบอทวะน่ะ น่าจะคนแล้วแหละ บอทเหรอ บอทมันก็ต้องเดินตรงไปเลยดิอย่างนั้นน่ะใช่ไหมเฮ้ยบอทชัดๆเลยโอ้โหพระถังซัมจั๋งไอ้เหี้ยบอกซุนหงอคงด้วยว่าฟลอเรนติโนหลุดแล้ว บอทชัดๆเลยมันแบวของแล้วแน่เลยโอ้พระเจ้าเฮ้ย โอ้โห AFK จริงด้วยเหี้ยของจริงเลยสัสเหี้ย โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมันบอทจริงเฮ้ย รอก่อน อะไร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 พวกแกอะไร เฮ้ยอย่าพึ่ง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 กูไม่มี damage เลย กูต้องโทรตามแหละ โอ้โห แป๊บนึงผมมีตายเกิดผมไม่กดแข่งก็ได้นะกันบ้านไว้ก่อนกันบ้านไว้ก่อน กันบ้านไว้ก่อน ฟอเรนกูมายังวะฟอเรนมาได้แล้วไอ้เหี้ยจะแดกแล้วจัด กูมีตายเกิดนะเว้ยกูมีตายเกิดกูมีตายเกิดกูมีตายเกิด มึงก็เอาใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเย็น
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยมันเต้นด้วยดูดิมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยหลุดมามันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยความหวังของเรามันมาแล้วว่ะเฮ้ยพระเอกมาแล้ว เหี้ยปอบกูหายหมดเลยสัตว์บนบนบนพี่เน็ตผมหลุด เอ็งรู้ไหมเน็ตเอ็งหลุดเมื่อกี้เติมเน็ตมาแล้วมึงใช้เน็ตอบตไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่าป้อมกูหายหมดเลยเนี่ยไอ้นี่ไอ้เวนเอ้ยมึงเป็นนัก stream ภาษาอะไรเติมเน็ตรายวันเนี่ยไอ้เวนขอโทษขอโทษแล้วมันหายไหม จำได้หรือยังมาเพื่อแก้พี่เลย เฮ้ยมาเพื่อแก้เรามันใช่นาตาย่าเม็ดทองในอดีตปะวะ
แต่ย่าเม็ดส้มแต่ย่าเม็ดส้ม
ไม่ได้แดกกูหรอก
นาตาย่าสักโหลหนึ่งปะ ไปก่อนเลยครับหนึ่ง
โอ้ย
พี่ผมอายมึงชอบเล่นนะใช่ไหมนาตาย่าเอามันเยอะๆเนี่ย เอาโหลหนึ่งนาตาย่าไปที่หน้า มึงชอบเล่นนะนักใช่ไหมเฮ้ยใช่ไอ้ก้าวถีบอะไรเฮ้ยมันคือเม็ดทองเฮ้ยแต่เม็ดทองแค่นาตาย่ากูไม่กลัวหรอกเว้ยถ้าคนอื่นไม่ได้เม็ดทองด้วยนะไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเราอมไปจบเลยได้ปะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราหนีนะเราหนีนะ อุ้ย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 โดนหอกไอ้เหี้ยโดนหอก โอเคสวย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 เดี๋ยวดูรัวโลน อุ้ยอุ้ยโดนหอกอุ้ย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 เหี้ยแล้ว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  มึงจะทำกูสองรอบติดเลยนะเอ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วฟอเรนแกคือความหวังสุดท้ายของทีมแล้วนะ ไอ้ต๋องฆ่ามันน้องน้องมันไอ้ต๋องควายฆ่ามันคิดว่ามันเป็นควายอย่าคิดว่ามันเป็นปลาไหลคิดว่ามันเป็นควายตัวหนึ่ง อ๋อ
อ้าวว่าเลย
โอ้ ยไม่นะ ไอ้เหี้ยพี่บอกแล้วว่าอย่าคิดมันเป็นปลาไหลให้คิดว่ามันเป็นควายเดินตามนี่แหละเรียบร้อยนะไอ้สัตว์ช็อตเนี้ยนะโอ้โหช็อตเนี้ยไอ้สัตว์ไฮไลท์เลยเหี้ยกูบอกเลยต๋องไอ้ควายควายสมจริงจริงไอ้เหี้ย แอดจะไม่ได้ M เอานะเฮ้ยเอาเลยผมไม่สนใจ M หรอกครับทีมชนะดีกว่าผมว่าไม่จำเป็น M ไม่ได้สำคัญสำหรับผมขอแค่ทีมมีชัยชนะมีชัยก็พอแล้วผมเป็นสตรีมเมอร์น้ำดีอยู่แล้วครับไม่ใช่สตรีมเมอร์น้ำแตก
มีอะไร ไอ้สัส เท่านี้นะ
นี่มันมีโอเมนแล้วนี่ไอ้เชี่ยนี่ เอ้ยแกจะตายไม่ได้นะนี่แกคือความหวังของฉันเอ้ย เรายังเหลือกันสองคน มันจะ flicker มาหรือเปล่าตองพ่อเองลูกจำพ่อไม่ได้เลยไงลูกเหี้ย
ตามเลยนะ
พ่อเองไอ้ควายมาดิกูไม่กลัวมึงหรอกเหี้ย หลบมึงนาตยาแล้วไงเหี้ยตัว skill โง่หลบไม่ยากเลยสัตว์เฮ้ยเรายังยื้อไว้ได้เว้ยเมื่อกี้ต๋องมันจะเล่นกูซะแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นได้เล่นได้ไอ้ต๋องเนี่ยนะมันเป็นคน โอ้โหไอ้เหี้ยเราได้ปะใครได้วะ ใครได้เราเหรอ เฮ้ยไอ้นี่ มึงทำไมมันโหดอะไรอย่างงี้วะไอ้สัตว์ขนาดหลุดไปแล้วมึงยังมาล้านคงได้มึงเป็นสตรีมเมอร์อยู่ช่องไหนเนี่ยไอ้เวนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยเอ้ยหายหายหาย เจอ combo นรกไปดิมึงเป็นใครไอ้เหยินฝากคนละไลค์และแชร์ด้วยนะครับทุกคนหนึ่งแชร์ผมด้วยนะครับเราเจอกับต๋องอินเตอร์อยู่นะครับฝั่งตรงข้ามนะคือผมไม่รู้ว่าแบบมันทำไมมันถึงตึงได้ขนาดนี้นะคือต๋องมันบอกมันมีเซอร์ไพรส์ผมก็ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรแต่ผมจำอาจจะแค่เซอร์ไพรส์ว่านาตยาเม็ดทองคนนี้เคยโดนผมตบไปรอบหนึ่งแล้วหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เหลือนี่มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมนี่ไม่รู้เลย โอ้ชิงมาได้ไงอะสัตว์ล่วงไปก่อนในมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมกดแข็งโหกูโดนเหี้ย passive สลิมแน่เลยว่ะ โอ้ยเหี้ย เพื่อนกูตายแล้วนะเว้ยมึงต้องสู้ให้ชนะนะเว้ยกูไม่อยากแพ้ตองซ้ำสอง ไอ้เหี้ยตึงจัดเลย วิ stream มันมี delay นิดเดียวนะระวัง เรดี้รัวขายไอ้นั่นดิบิดเบดขายออกอะไรดีวะบิดเบดออกดูดเลือดออกดูดเลือดจะได้ติดคีย์ง่ายๆด้วย ไม่ใช่ดูดอันนี้สิอุ้ยตบหัวแตก ดูดแบบขี้อะ นั่นแหละแง่งนั่นแหละรอ เฮ้ยนาตยาอดีตเม็ดทองเราเก็บไปแล้วว่ะเก็บใครวะโอเมนเหรอเฮ้ยต๋องกันนี่ว่ะเฮ้ยต๋องจัดแม่งจัดแม่งไฮไลท์จัดแม่งไอเด็กเฮียมึงกล้าทรพีกูเหรอไอเด็กเฮียมึงสู้กูเหรอมึงสู้กูเหรอกูจะตายไอ้สัตว์ แป๊บนึง เจอ เวนเกือบโดนแม่งตบว่ะ
โอ้ยเวนจะตายนิดเดียวโอ้ยเวนจะตายถอยถอยถอยมาเวนก่อนมาเวน
โหตึงเลยอะจบแล้ววะเราต้องอมคลิปไปจบแล้วเพื่อชัยชนะของเราไป มีฟิกปะ เอ้ยเอ้ยพระเอกหรือเปล่าวะพระเอกหรือเปล่าพระเอกหรือเปล่าพระเอกก็โหพระเอกก็เฮียนะ นิดเดียว นิดเดียว แกเป็นใครบอกกูมานะไอ้เหี้ย กูว่ารอจังหวะแบบไอ้สัส กูรอจังหวะแบบไอ้เหี้ยมันก็ไม่ยอมฉีด มันรออ่ะ เล่นแม่งดิแสดงความโกงของเกมนี้ให้มันดูว่าตัวเฮี้ยเนี่ยแหละจังไรที่สุดในเกมนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จัดไปนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต 2-1 ยังไม่พอ 3-1 ก็มาตัวหัวกระดออะไร GM มึงเคยแหกตาดูเกมไม่สัตว์นะโอ้โหจังไงจังหวะนี้สวนไปหาดอกไม่เจอเป็ดตาย โอ้โห ไอ้สัตว์ โอ้โหมันตึงยังวะ เอ้ยไม่เล่นเลยเล่นเลยเล่นมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเล่นได้ปะ เฮ้ย มันน่าจะกลับบ้านนะ เห็นหอกมันแวบๆมันได้ dark ทำไงอะ เราหลบเงี้ยมันรู้อยู่แล้วเว้ย stream มี delay อมจบดิต้องอมจบแล้วเราทำไงแล้วพูดอย่างเงี้ยมันก็รู้นะมันต้องแอบดู stream แล้วแน่เลยพวกเหี้ยเนี่ย มันคีบข้าง มันจะไปไงกลางเมด เฮ้ยคลิปนี้เร็วมากเลย แต่มันจะรู้นะนี่ไหวเอ้ยนี่โดนล็อกอ่ะนี่โดนล็อกเราไปช่วยเพื่อนไหม เอาไงดีอ่ะ เฮ้ยได้ป่ะมันได้เหรอวะมันได้จริงเหรอมันได้เหรอ มันได้จริงป่ะ ว่าเราแป๊กแน่เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยถามจริงเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เขาอมคลิป
เฮ้ยแม่เฮ้ย
มาเขาอม
อ้าว
บ้า
เลยสัตว์กูดหนึ่ง
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
โคตร perfect ไอ้เหี้ยได้ไงเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้ยังไงครับเนี่ยกูอยากจะบ้าชนะเฉยโอ้โหไอ้ต่องมันบอกมันเซอร์ไพรส์อะไรมันเซอร์ไพรส์อะไรวะเนี่ย อดีตเม็ดทองนาตาย่าผมก็ MVP แบบครับนาตาย่าเม็ดทองในปัจจุบันรู้สึกยังไงอะครับมันมีนาตาย่าเม็ดทองแล้วไอ้ต่องมันเซอร์ไพรส์อันนี้แหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะแค่นาตาย่าผมก็เลยจัดอดีตนาตาย่าเม็ดทองไหมมันดูว่าของจริงเป็นไงนะมันคงจะทำผมแค่นั้นแหละ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้ชี้ตองมึงเอาเม็ดทองมา4 คนเลยเหรอมันเกินไปปะเนี่ยไอ้ลูกเหี้ยโอ้โหสลิมโดนกูไป2-7เลยเฮ้ยมันเอาเม็ดทองเลยเหรอไอ้เหี้ยต่องก็เม็ดเขียวด้วยโอ้เกินไปปะเนี่ยฝั่งผมมีแค่เม็ดเขียวเองอะครับดูดิแค่ที่ผมโดนไป1-7โอ้โห ผมก็ว่าแล้วมันเซอร์ไพรส์อะไรเกินไปจริงๆไหนดูดิส่องเขาหน่อยครับดูประวัติเขาดีเกินไปปะเนี่ยซ่อนบันทึกด้วยเฮ้ยมีรับลมคมใน คุณเป็นใครครับเนี่ยโอ้โหเม็ดทองกู <laughs> ไอ้เหี้ยเม็ดทองกูอ่ะฮีโร่หลัก ม่วงเป็นไร่องุ่นเลยเม็ดทองกู ไอ้นี่เป็นไงวะประวัติ <laughs> ไอ้เหี้ย สุดยอดเลยครับไร่องุ่นเลย นาตาย่าผม 6,000 เกมนะครับผมแล้วก็มีแค่วะ อันนี้มึงอีกคนไหมเนี่ยม่วงอีกคนไหมไอ้เวน ซ่อนบันทึกกันเลยทีเดียวไอ้เหี้ย2ตัวที่ซ่อนนี่กูว่าม่วงเหมือนกันแน่เลย
เฮ้ย แพ้ได้ไงอะครับพ่อวีผมไม่อยากจะเชื่อผมเอาตี้เม็ดทองมาเซอร์ไพรส์พ่อวีเลยลูกแพ้แบบนี้นี่ผมเนี่ยแบบโอ้โหค้างคาใจมากเลยอะครับผมอยากจะขอสักหนึ่งเกมได้ไหมครับพ่อวี
เวลากูเป็นเงินเป็นทองนะเว้ยมึงโดนตบไปขนาดเนี้ยมึงอุตส่าห์เอาเม็ดแบบสีเหลืองๆมาเนี่ยมึงคิดว่ามันจะแดกกูได้เหรอวะมึงยังเอาอีกเกมอีกเหรอไอ้ลูกเหี้ย
อีกเกมได้ไหมอะพ่อวีอะมันค้างคาใจจริงๆ
มึงคิดว่าอีกเกมแล้วมันจะดีขึ้นใช่ไหมจะเอาโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับขอโอกาสนะครับ
ถ้าโดนอีกเกมเนี่ยมึงต้องไปล้างจานให้พ่อนะตลอดชีวิตนะเข้าใจไหม
จัดไปดีครับพ่อวี
เลิกดูเกงในด้วยนะเข้าใจไหม
ครับ
ในเมื่อต่องมันแบบมันไม่ยอมมันอยากจะแบบอุตส่าห์เอาเม็ดทองมาผมก็อยากจะเสียเวลากับมันให้อีกสักเกมนึงแล้วกันนะครับเพื่อแบบว่าย้ำแค้นให้มันรู้ว่าแบบอย่ามาแบบ จิ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแบบนั่นแบบไปเอามาไปเอาเม็ดเทียอะไรก็เอามากูแบบได้หมดอะจังหวะเนี้ยนะ
carry เม็ดส้มผมไม่ว่างอ่ะผมมีเซอร์ไพรส์พ่อครับ
มึงยังจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็กูอีกเหรอวะ
ใช่พ่อแต่
เฮ้ย มึงเอาจริงปะเนี่ยไอ้ตองตัวจริงปะเนี่ยไหนฟังเสียงดิ
สวัสดีครับ ผมเป็นเองครับ
เฮ้ย